ทุกคนมาขอโชคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขอ่างน้ำมนต์นะครับ
สองจุดใช่ไหมพี่ จุดนี้กับจุดนู้นเนาะ
มีสองที่มีตรงนี้700 ปี กับตรงนู้นแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนปากคลอง ท้าวเวสสุวรรณ
วัดองค์ใหญ่
ใช่
ปี
สาธุ สาธุทุกคน
ใหญ่แล้วที่นี่ คนละปีคนละปี
ท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดสว่างอารมณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขอ่างน้ำมนต์นะเนาะ ด้านซ้าย เรามาธูปเทียนฝั่งนี้ ถ้าใครมาก็มาฝั่งนี้ เนาะ นานๆมาที หวังว่าจะได้รับโชคนะ เพราะว่ามันอยู่จริงๆมันอยู่ที่คนตีเลขนะก็คือเรานี่แหละ <laughs> คือถ้าเราตีเลขถูกให้กับ FC ก็คนก็ถูกไง
ตอนนี้ปิดกระจก ทำแล้ว
ปิดกระจกกระจกแตก ทำใหม่แล้วเหรอ
ทำใหม่แล้วปิดกระจกด้วยลมไม่พัด ตัวใหญ่มากพี่
โอ้
73ตัวล่าง
ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่ใหญ่มาก609กับ73 689หรือ609กับ73ไม่ต้องแปลนะพวกนี้
ใช่เหรอ
โอ้โห ตรงตรง689แล้วก็73
6มันยังสะท้อนตัวนี้อยู่นะเนี่ยตัวนี้นะ6แต่73มาชัดอยู่นะ7
น่าจะสามชาร์จ
ไม่รู้ว่า73หรือ79เหมือนกัน ชัดอยู่เนาะ
อืม น่าจะสามเนาะอืม
ก็ไม่แน่นะ เอ๊ะทำไมเขาทำเลขมาฝั่งนี้หรือมันหมุนมาเองวะ มันน่าจะหมุนมาเองนะ
น่าจะหมุนมาเอง
ทุกคนดูนะมันก็สะท้อนเนาะไปดูก่อน
แล้วแต่ เอาแล้วแต่คนจะตีเนาะแต่ถ้าถามผมผมก็เห็นเป็น68689นั่นแหละกับ 73
ของพี่ทำไมมันเหลืองๆวะ
อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนี่ไง ต้องพีเอสดู
มึงบอกว่าเลขชัดเจนเกิน อ้าวเลขชัดเจนก็ไม่ดีอีกเหรอก็ดีแล้วไงคนจะ
ดีไง
FC ได้ไม่ต้องตีเยอะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะเริ่มสีเยอะ
<laughs> 6 8ตัวสุดท้ายนะเลข9หรือเลข 1
เก้า
มาดูดีๆ
ดูหลายรอบแล้วก็มั่นใจว่าเป็นเก้า
ทุกคนคิดว่าเป็น9ไหม
จะทองมั่นเลย
มี7ข้างล่างน่าจะเป็น73หรือ79เนาะ ไม่73ก็79แต่ด้านบนเนาะเป็น6
689
มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้นะ นี่ไงอาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้เนี่ย
จะว่าก่อนถูก
เป็น6หรือเปล่า689หรือ679ทุกคนดูดีๆนะ
เดี๋ยวเราจะตอบกันนะ
นี่นะครับทุกคน
ก็ขอให้เลขที่ขันอ่างน้ำมนต์แห่งนี้เนาะ วันนี้ก็ขอให้ปังขอให้รวยขอให้ทุกคนที่เราอยู่ได้รับโชคเนาะตาทองนะ
พี่เอกกำลังว่าอยู่นะทุกคน
ตัวที่หนึ่งนะครับ สาม
ดราก้อนบอล3เอามี3อยู่ในอ่างน้ำมนต์ก็มีเลข3นะ
มีสามเนาะ
ใช่
ตัวที่สอง สีแดงเอ้า
3
สามอยู่แล้ว
เลข3
สามอยู่แล้ว สุดท้าย
อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น3
จริงเหรอแล้วก็เทออกดูในนี้อาจจะมีสามหมดเลย
<laughs>
สุดท้ายนะตาทองให้
2 3 3 2
332
3 2นี่ถ้ามา32นี่ก็ตรงกับนี่เลยนะพี่วลีเนาะ พี่วลีก็ได้เลขนี้เนาะ
สาธุตาทองเนาะ
ให้ดูอีกทีท่าน ที่ใครรับชมอยู่เนาะก็ ฝากตีเลขหน่อยนะฝากคอมเมนต์ คลิปด้วยนะท่านผู้ชม เนาะก็จะเป็นเลขนี้
เราก็พยายามเอาเนะไอ้พวกอะไรนะ ข่าวสารต่างๆนะที่คนถูกหวยใช่ไหม แต่ตอนนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะ
อ๋อมี
แต่ก็มีน่าจะได้โชคอยู่บ่อยๆ
แล้วก็ไอ้ไข่ใช่ไหมไอ้ไข่รางวัลที่หนึ่งกับตรงพญานาคเนาะ
ไม่ใช่ไข่นะเป็น
เออไม่ใช่ไข่เนาะ
กุมาร
เป็นกุมาร
น้องก้าวอ่ะ
น้องก้าวน้องก้าว
ได้30 ล้านเหมือนกันตรงนั้น อ่ะดูนะทุกคน ตีไปตีไป
73
คือเขาอาจจะทำเลขกลับกันอะสลับฝั่งนู้นอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะแล้วฝั่งนี้ก็เป็นแนวนี้ไงสลับสองฝั่งไง
เออแต่ว่าถ้าฝั่งนี้เป็นเลข
เป็นเลขมากกว่า
ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะ ตกลงมันเป็นเลขหกหรือเลขเก้าเลยนะเนี่ย
นี่ไงตัวบนนะ
อืม
แต่7มันหันแนวนั้นไง
ใช่
เนี่ยทุกคนลองดูนะ
เอาแล้วก็ฝากทุกคนตีแล้วกัน
อาจจะเป็นแนวนี้นะครับ
แต่แต่เราว่าเราหันถูก
มันจะเอียงไปยังไงแล้วคนทำจะเข้าไปนั่งยังไงอย่างนั้นนะ
นี่ ลมอาจจะพัดมาเป็นนี่
จะอยู่ในกระจกนะเอ็ด เอาดีๆ
นี่แหละ689กับ 73
อ่ะทุกคนมันจะเป็นสองมุมนะฝั่งด้านนู้นกับด้านนี้นะก็ลองตีมาแล้วกันว่าจะเป็นเลขอะไร
ยังไง6 กับ9มันก็ถ้าฝั่งนู้นก็6ฝั่งนี้ก็9ยังก็6กับ9มันก็ไม่หนีอยู่แล้วไง สองตัวตรงกลางก็เป็น8อยู่แล้วแต่ไปยังไงมันก็ไม่หนีอยู่
ไม่มันมองเป็น8เป็น0นะตัวกลางอะ ลักษณะมันก็คล้ายเลข0เหมือนกันนะ
เนี่ยแต่ว่ามีขีดตรงกลางไง ไอ้ตัวล่างกำกวมระหว่าง79กับ73มากกว่า
แต่ถ้าดูดังนี้เป็น 6
ใช่ ถ้าดูนี้เป็น 6 แต่ว่าเลข 7 จะดูไม่ได้
อาจจะเป็น 64 ก็ได้นะ ดูมุมเนี่ย เออ แต่ 64 ออกไปแล้วดิ แต่มันมองมันเหมือนเป็น 64 ไงเนาะ มันขีดตรงนี้ เออ เนาะ ยังไม่
เลขในอ่างกับเลขธูปปิงปองที่เราจับให้เมื่อกี้เนาะ 332 นะ
อ่ะ ดูนะทุกคน แล้วก็ตีเลขมาด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอไหว้ตาทองก่อนนะ
ไหว้ตาทอง
ใส่แบงค์ด้วยนะ สาธุ สาธุ ขอโชค ขอลาภ ปังๆ เด้อ ขอให้เลขที่เห็นในอ่างน้ำมนต์วันนี้เป็นโชค เป็นลาภสำหรับ FC ทางบ้านเด้อ สาธุ เดี๋ยวดูเลขก่อน เมื่อกี้ลืมดู 898 898 สาธุ เมื่อกี้พี่เอส อันนี้ไปแล้วนะ ผมขออันนี้หน่อยนะ ตัวเดียวเลย 11 11 หรือเปล่าวะเอส 11 หรือ 19 ดูสิ 11 หรือ 19
11
11 ท่านผู้ชม 11 นะครับ 11
ก็ตรงกับพี่วาลีเลยดิ
พี่วาลีได้เลขอะไร
511
เราทำอะไร 511 ได้เลขอะไร
จุดธูป
พี่วลีจุดธูปได้ 362
362
เราได้ที่วัดอ้อมใหญ่ในโบสถ์ 511
อ๋อเหรอ สับสนเหรอเนี่ย
สาธุ ขอไปได้นำโชคเด้อ 11 ท่านผู้ชม 11 นะครับ 11 ไป
อ๋อเหรอ
ขอดูตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้จะเป็น อันนี้เป็นอะไรอะ แม่นางไม้เหรอ ด้านในนี้เป็นขอนแม่ตะเคียน ท่านผู้ชมพาทุกคนมาดู ตรงนี้มีเศียรพ่อแก่นะครับ เก่าแก่มากเลยมั้งเนาะ นี่ เอสลองมาตีเลขตรงนี้ไหมอะ เป็นเลขปะเนี่ย เอสมาดูดิ อันนี้เป็นขอน เขาเรียกน่าจะเป็นขอนแม่ตะเคียนหรือเปล่าท่านผู้ชมเนี่ย ตั้งแบบนี้นะครับ เป็นเลขหรือเปล่า พอทุกคนเห็นเนาะ นี่มันเลขอะท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ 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 เมื่อกี้มองตรงนี้ท่านผู้ชมเหมือนเลข 9 กับ 4 เนาะ นี่ 9 กับ 4 ตรงนี้นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ เลข 9 กับเลข 4 นะครับ คู่กันนะ สีดำนะครับ 9 กับ 4 นะ ทุกคน 94 ชัดเจนเนาะ เป็นเงาดำนี้นะท่านผู้ชม 9 กับ 4 ตรงนี้นะ อย่าลืมเนาะ โอเคนะ ไปละ อ่ะ กำลังไปที่วังพญานาค วังนาคินอีกแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้มีเสียงเพลงนะ เราก็เลยไม่ได้ขอนะท่านผู้ชม มาใหม่ มาใหม่ มาดูใหม่นะครับ เพื่อจะได้รับโชคนะ
นี่สุกินยังไม่เสร็จกันนะ
<laughs> อันนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดู เอ้า เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะ วู้ เฮ้ย ตรงนี้มีเลขด้วยท่านผู้ชม แปลกๆ เห็นไหม 33 ป่ะเนี่ย 233 ป่ะ เฮ้ย เหมือน 233 เนาะ เลข 233 ป่ะ อุ้ย ตรงเราเสี่ยงเซียมซีบนเมื่อกี้เลยท่านผู้ชม 233 เลย เออ ไม่แน่นะ เนาะ มีเลขไหมเนาะแม่
ขอไปครับ ขอโทษนะ ขอการเอาแม่นะครับ
มาดูท่านผู้ชมเผื่อเป็นเลขเนาะ อันนี้ลูกแก้ว อันนี้จะเป็นลูกแก้วป่ะไม่รู้ น่าจะเป็นลูกแก้วใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมเลขอยู่อย่างนี้นะ เออ ถ้าใครเห็นก็ตีมานะ
ขอไหมครับ ขอโชคลาภ ขอการงานที่โบสถ์ได้นะ ขอไหม ครับพี่บัง ขอโชคลาภ ขอการงานที่โบสถ์ได้
ย่าศรีปทุมมานะครับ อันนี้เป็นปู่ศรีสุโธท่านผู้ชม ไปส่องลูกแก้วกันทุกคน ไปดูลูกแก้วกันก่อนนะ เมื่อกี้มารอบแรกถ่ายไม่ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าเสียงเพลงเนาะ ไปดูลูกแก้วก่อนนะ
ไม่เป็นไรถามได้
หก
เจ็บครับเจ็บเลยเจ็บ
สาธุ
เจ็บเลยครับ เจ็บเลย แล้วจับเปิดอธิษฐานขอโชคลาภขอการงานนะครับ
สาธุวันนี้
จับเปิดอธิษฐานเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
ที่มึงจับให้หน่อยช่วยกันจับนะครับ
สาธุก่อนได้ไหม
เอา
อันนี้
มีเข้าหาเดี๋ยวเราไปปิดทองครับ
สาธุ สาธุสาธุ มีโชคมีลาภขอให้ลูกหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีสาธุสิ่งที่ดีให้ไหลออกไปเด้อสาธุสาธุ
มาโค้งห้าดอกออกมาด้วยนะ
เราปักนี่อันหนึ่ง
เหมือนเนาะ มันเป็นแบบนูนๆขึ้นมาแปลกๆป่ะ
นูขึ้นมานูขึ้นมานูขึ้นมา
ดูอย่างนี้ดูดิเป็นเรามาฝั่งนี้พี่อาทิตย์ฝั่งนี้ ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
นี่เหมือนแปดอะไรสักอย่างด้วย
ขยับมาทางนี้ขยับมาอีก
อ๋อ98เหรอ
มันเป็นเลข9อยู่ตัวหนึ่งเห็นป่ะ ขอโชคขอลาภฝาก FC ทางบ้าน
นี่เนี่ยใช่ไหม เนี่ยเหมือน993
ตรงนี้เป็นเลข3มันเลข9เลข 3
ใช่ 93เนาะ
ใช่
นะ93เนาะ
แต่ตัวแรกไม่เห็นตอนแรกเห็นตอนแรกด้วย ตอนแรกจะเห็นเป็นเลข5เลข5กับ 6เมื่อกี้พอแปะทองออกไปมันเลข5มันหายไป
อ๋อ มือ
มันเหมือน93
เหมือน93เหมือน93โอ้นี่มีสองอีกตัวหนึ่ง เหมือน9แล้วก็2แล้วก็3เห็นไหม เห็นสองไหมพี่
ไม่เห็นเลย
นี่ไงสองนี่ไง
เงาดำๆอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่อย่างนี้ เห็นเนาะ
มัน2 9ใหญ่ๆอ่ะ2กับ9
สอง 2 9แล้วก็3
3มุมนี้ไม่ค่อยชัดนะ
แต่ถ้าดูตรงนี้3ชัด
โอเคแหละถ้าใครชัดก็เอา
ใช่ใช่กับพระราหูเนาะแล้วก็ที่บอกว่ามีลูกแก้วของพ่อปู่ใช่ไหมศรีสุโธ
สาธุ
พาไปดู
ด้านในเป็นลูกแก้วเมื่อกี้
แก้วของ
ส่องแล้วเรายังไม่เห็นเลขเลย
เราไปส่องลูกแก้วของ พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ
ไป
ก็จะมีที่คอยดูแลคอย อธิบายในการ
ท่านผู้ชมตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมส่องไปแล้วท่านผู้ชมแต่ยังไม่เห็นเลขเลยนะ เดี๋ยวดูสิ
ใช่ครับ ดูซิว่าวันนี้ FC จะเห็นเลขอะไร
มันสะท้อนแสงอะไม่ได้เลยมองไม่เห็น
ก็ต้องมองไม่ไฟไม่ใช่ไฟ นี่คือลูกแก้วนะครับลูกแก้วในตำนานนะลูกแก้วของพญานาค องค์พญานาคทั้งเก้าตระกูลเนาะที่อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับผม นี่คือวังพญานาคของวัดสว่างอารมณ์เห็นเป็นเลขเหมือนกัน
นี่ตรงนี้ช่องนี้เนี่ย มัน735ใช่ไหมนี่ท่านผู้ชมนี่
ใช่ เห็นเหมือน
มัน 735เลย แต่ก็ไม่ชัดเนาะ นี่นะ
ถ้าใครเห็นเป็นเลขอะไร
เห็นไหมทุกคน735นะ อยู่ที่อ่างน้ำมนต์ตะทองนะครับและอ่างน้ำมนต์ตะทองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเลขที่ชัดตาเรามากที่สุดเลยก็คือ73นะครับ73หรือ79นะส่วนของอีกตัวหนึ่งที่เป็น3ตัวเนี่ยก็คืออันนั้นต้องตีเอาเองนะเพราะว่าเราก็ไม่ชัดเจนแต่เห็นเป็น6นะครับ609นะครับ609ส่วน บริเวณนี้ท่านผู้ชมเนาะจะมีเลขอยู่ที่ โอ่งตัวนี้นะครับเป็นโอ่งที่อยู่กับหินที่ถามผู้ดูแลเมื่อกี้บอกว่าเป็นหินที่งอกขึ้นมาเองนะครับก็จะเป็นเลข233ท่านผู้ชมเนาะก็อยู่เลขประมาณนี้แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยผมคนสองเลขนะครับแล้วก็บาเอลคนใหม่นะพาผู้ ชมเนี่ยมาขอโชคที่นี่ก็หวังว่าเลขที่ได้ในวันนี้จะเป็นเลขนำโชคสำหรับทุกท่านสำหรับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของพวกเราด้วยแล้วกันจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามครับสวัสดีครับ